สวัสดีครับ วันนี้ผมกับแฟนจะมาแข่งกันแกะกระสอบปุ๋ยนะครับ มาดูกันว่าใครจะทำสำเร็จ
ถ้าใครชนะ
ก่อน ใครชนะก็ได้ใส่ปุ๋ยก่อน
ได้หอมหนึ่งทีนะ
ได้หอมหนึ่งที คนแพ้โดนหอมใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เริ่ม
เริ่ม อีกสอง ไม่ต้องรีบ
โอ้เก่งเว้ย
เฮ้ยอย่าติด
ติด
อย่าติด
ติดก็ติด
มันไม่ได้
ผิดด้าน
มันติดอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ใจนี้มันคงไปไม่ได้
โอ้โห
เมื่อกี้ได้แล้ว
ทันเยอะ
เฮ้ย
ชนะอ่ะชนะ
หอมทีนะ
หอม
ทางนั้น
อืม อืม มีกระสอบไหมแข่งอีก
ไม่ใช่ชาร์จอ่ะ